นะอันนี้เลือดแป้งเนาะ นี่ก็ลาบ นี่อันนี้ก็แกงต้ม ต้มน้ำเนาะต้ม พอมีน้ำสดอุ่นๆแล้วก็มีผัก มาในมื้อนี้เฮ็ดลาบเป็ดมื้อนี้สิเฮ็ดลาบเป็ดสู่กิน พอดีไปตลาดมาได้เป็ดตัวหนึ่ง มาสิเฮ็ดลาบ มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่นเราเอาปีกมันออกก่อน บางคนก็เอา ข้ามออกก่อนบางคนก็เอาปีกมันออกก่อน หลังจากที่เราคั่วปอกหมดแล้วเนาะเราก็มาสับอันนี้สิเฮ็ดต้ม สับไปต้มมัน อันนี้สิเฮ็ดต้มกินแทง ถ้ามีว่าปีกว่าสิเฮ็ดปิ้งแต่ว่าเฮ็ดต้มมันซะยามมันยาก ต้มสดน้ำ มันออกซะโอเค ทีนี้เฮ็ดต้มโอเคแล้ววันนี้เราจะมา ซอย ทีนี้เราจะมาเฮ็ดลาบ เราจะซอยยังไปคั่ว เราจะซอยไปคั่วจะหอมเนาะบางคนก็คั่วก่อนจะมาซอยหรือว่าต้มก่อนจะมาซอยแต่ว่าเราซอยก่อนซะ ผมคั่วมันจะหอมกว่า เพื่อให้มันซอยง่าย เราก็จะมาแยกตรงนี้ออก เฮ็ดลาบเฮ็ดลาบแบบเฮ็ดก้อยซะลาบก้อย แล้วเราก็จะมาซอย ก็บ่ซอยใหญ่เนาะเราก็ซอยน้อย เฮ็ดกินเองเนาะเนาะ นี่เราจะซอยแบบนี้ ซอยแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ พอลาบ อันนี้เราคั่วเรานั้นมาเรียบร้อยแล้วเด้อนี่เราคั่วมาเรียบร้อยแล้วมันจะมีเครื่องหอมนี่ใส่แต่แป้งนัวเนี่ยบ่ได้ใส่เกลือ เราก็สิมาเฮ็ดลาบมัน แบ่งเฮ็ดลาบอีกหนึ่งครึ่งหนึ่งเฮ็ดเลือดแป้ง นี่ อ้าวเป็นตาแซ่บตาหอม โอ้ หอมได้ โอเค เอาไว้ ปลาให้มันเย็นก่อนเด้อแต่ว่าตัวนี้มันเย็นแล้วปลามันเย็นแล้วถ้ามีไว้ใส่น้ำปลาแต่ว่า น้ำปลาพวกนี้เราใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะใส่เกลือน้อยเอา เพราะว่าย่านเค็มเนาะคันบ่คันนั้นเราจะจืด เราใส่หมูเผ็ดเนาะ เอาเผ็ดใส่น้อยหนึ่ง โอเคเผ็ดใส่หน่อยนึงเผ็ดผงเพราะว่าย่านเผ็ดเนาะมีคนกินบ่กินเผ็ด เบิ่งลองคนก่อนให้มันเข้ากันก่อน เอาในพวกนี้เข้ากันก่อน เพราะบ่มีคนกินเผ็ดเราก็เลยเฮ็ดสิบ่เผ็ดนะ เออโอ้เริ่มมาตาแซ่บนะ เลยเขามาใส่ปลาแดกเนาะเอาปลาแดกนี่ใส่หน่อยนึง ปลาแดกนี่ปลาแดกตำส้มแต่ว่าเราใส่หน่อยนึง เพราะว่ามันหอม พอละ สูตรนี้ไม่ได้ตายโต๊ะนะ สูตรแบบ <laughs> สูตรแบบบ้านๆ โอเค ในขณะเรามาใส่ข้าวคั่วเนาะเอาข้าวคั่วใส่ก่อน ข้าวคั่วข้าวคั่วไปแล้ว ข้าวคั่วใส่ โอเค เอามาคนให้เข้ากันอันนี้ก็มี ใบขี้หูด เอาใบขี้หูดลงหน่อยหนึ่ง จับแบบแล้วเนาะได้กินเนาะใบขี้หูดแล้วก็ หอม หอมหัวหอมอย่างเซน มาคน นี่ไง งามบ่ อืม วันนี้มาใส่หอม หอม เอาหอมนี่ลงใส่หน่อยนึงนะมันน้อยได้หลายเติม เออมันเอาคน โอ้ก็ถือว่า สุดยอดเลยนี่ เออ ไม่ต้องใส่อย่างไรแนวเนาะใส่น้อยๆก็ได้มันก็แซ่บอยู่แล้วขึ้นกับเฮาแต่ง โอเคมีแต่ว่าลองซีมมันก่อนนะ ลองซีมหน่อยนึง เบิ่งเด้อซีมหน่อยนึง อืม แซ่บแซ่บ หอมนัวดี หอมใบขี้หูดหอมอย่างดับคาวได้ดี อืม สำนีพอเนาะพอคนเฮามาไล่ เหนียวเฮ็ดเลือดเด้อ เอาน้ำใส่คล้องใส่นี่เอามาใส่นี่ ตรงนี้มันเข้ากัน มันสิกามแล้ว มันจนสิกามแล้ว นั่น เลือดบ่หลายเนาะเอาเลือดน้อยหนึง เด้อเลือดเอาเด้อบัดนี้เด้อ นะเลือดแป้งเนาะ เอาใส่หอมหน่อยหนึ่ง มันก็เริ่มกามแล้วนะ เริ่มกามแล้วโอ้พอดีแซ่บ อันนี้ก็ลาบ นี่อันนี้ก็แกงต้ม ต้มน้ำเนาะต้ม พอมีน้ำสดอุ่นๆแล้วก็มีผัก ผักกับผักกับลาบ เหมือนกันเด้อนี่ลาบ อืม ครับครับ อันนี้เป็นเลือดแป้ง อืมกามเลยนะ มามามา อืม ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ขอขอบใจฝากติดตามเด้อ ช่อง YouTube บ่าวขัน channel ติดตามเด้อกินข้าวกันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลาย อืม หอมดี